ของไม่สดนะพี่เนี่ยยังอยู่ร่องน้ำ
ตอนนี้คือสตอครับสตอที่จันทบุรี
ตรง
กิโลเท่าไหร่นะ
ได้
ฮะ
กิโลเท่าไหร่
ไปด้วยกัน
170ค่ะสตอข้าว
ขายเป็นโลเหรอครับ
เอาเท่าไหร่ก็ได้สองฝักสามฝักขึ้นกิโลช่างอย่างเดียว
อ๋อเป็นโลเท่าไหร่เขาเรียก
อ๋อชะนี 120
170
โลละ170
โลละ 170แต่พี่จะเอาเท่าไหร่ก็ได้
มาได้นี่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
พี่จะเอาสอง
เฉลี่ยฝักประมาณเท่าไหร่กี่บาท
มันไม่ทราบอะพี่ต้องเอาพี่จะเอาเท่าไหร่แค่นั้นเอง
อ๋อจะถามเป็นข้อมูลก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูมารับมาอย่างนี้
โลกี่ฝักได้อะโลนึง แม่ค้าบอกไม่ทราบเลย
ถ้าขอดูชะนีแกะ
อันนี้โลได้ไหมที่ถืออยู่170ครับ
อันนี้อันเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เปล่าไม่ได้ถามราคาก่อน
อ๋อถามราคา
โลละ170 บาท
ใช่ นี่ดูเม็ดเขา
แล้ว
เม็ดสวยมาก
เม็ดสวยมากครับ
แก่จริง
โลนึงสักกี่ฝักได้
เปลือกบางเนี่ยลองชั่งไหม
ช่างดู
นะ
เผื่อคุณผู้ชมเขาจะได้รู้
เอออันนี้โกนนะ
อันนี้เกินนะ
มันหนักนะสตออ่ะมันไม่ใช่เบานะนี่ขนาดเปลือกบางนะเนี่ยเปลือกบาง
ประมาณ 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ9ฝัก10ฝัก
อืม ใช่
170 บาทครับ
ประมาณฝักละ17 บาท
ครับก็ลองคิดดูนะจะปลูก ทุเรียนหรือว่าจะปลูก ไอ้นี่ก็แล้วกันสตอ ที่จันทบุรีปลูกได้หมดเลย นี่ครับขอบคุณครับ ชื่อร้านเจียงไงครับมากันได้เลย